ล่ะอั่งเปาไหมล่ะอั่งเปาไหมล่ะอั่งเปาอั่งเปาสวยงามเย็ดเคหนึ่งร้อยคูณสิบโอ้โหโอเคอั่งเปามาอั่งเปามาซะหน่อยอั่งเปามาซะหน่อยได้จบเลยอั่งเปามาอั่งเปาอั่งเปาอั่งเปามาอีกแล้วอั่งเปาโอ้โหสี่ร้อยคูณ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้เข้าเกมมาแล้วนะผมก็อยู่กับวัวทองนั่นเองก็สำหรับวันนี้นะผมก็เพื่อนๆได้ขอร้องกันเข้ามาว่าให้ทุนน้อยเนี่ยเล่นยังไงสำหรับสูตรนับวายนะผมโอเคได้สำหรับวันนี้จะเป็นอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าให้วัดนับวายอยู่ที่ห้าตัวพอนะผมสำหรับทุนน้อยๆนะครับผมก็เดี๋ยวจะต้องดูว่าวายที่ออกมาเนี่ยมันสวยหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแบบไหนนะครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวอย่างแรกเลยเราจะต้องปรับมาอยู่ที่สองบาทนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยไม้ที่สองเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่ประมาณสิบบาทแล้วกันนะครับผมสำหรับทุนสามร้อยอาจจะสิบสองเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นสิบบาทแล้วกันเนาะโอเคขออภัยเสลดติดคอนิดนึงอาจจะเสียงเปลี่ยนนะครับผมโอเคน่าจะเป็นโควิดแหละโอเคสองบาทนะครับผมอย่างที่บอกนับวายห้าตัวนะครับผมห้าตัวพอเดี๋ยวผมทำให้ดูโอเคหนึ่งตัวเดี๋ยวผมทำให้ดูสักสองรอบแล้วกันนะสูตรเท่านี้ต้องเล่นประมาณสองรอบนะกำไรมันจะไม่เยอะมากแต่ได้กำไรแน่นอน นะครับผมสำหรับสูตรนี้ ไม่รู้ดิสูตรอื่นไม่รู้นะแต่สูตรเนี้ยได้กำไรแน่นอนแต่ก็สองบาทเอ้ยสามร้อยก็เสี่ยงอยู่พอสมควรนะเพราะว่าทุนมันอาจจะน้อยไปหน่อยเราจะต้องล่อด้วยไม้สองบาทมันก็เยอะอยู่สำหรับสามร้อยนะ โอเคไปเรื่อยๆนะผมหาให้ครบ เอ่อห้าตัวนะผมอาจจะต้องเสียประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับผมแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นไปได้ไหมแต่ก็น้อยที่สุดจริงๆผมอยากแนะนำอยู่ที่ประมาณห้าร้อยนะกำลังดีห้าร้อยกำลังได้นะสอง สามร้อยเนี่ยไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่โอเคสองตัวแล้วนะผมเอาอีกสามตัว สองตัวนี่ไม่สวยสักตัวเลยนะ อีกสามตัวหวังว่าจะมีสวยสักตัวนะ โอเคไม่ว่าสวยเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะครับผมแล้วก็จะอธิบายให้ฟังด้วยว่าจะต้องมาแบบไหนถึงจะดีนะเดี๋ยวผมเจอเดี๋ยวผมบอกเลยว่าตัวนี้ต้องมากี่ครั้งตัวนั้นต้องมากี่ครั้งถึงจะดีถึงจะดีโอ้โหแม่งโดดซะแล้วนี่ไง ผลของการไม่เคลียร์ไม้หลังเล่นจบนะครับผมรอบที่แล้วผมไม่ได้เคลียร์ไม้ไว้ขออภัยด้วยนะที่ผมไปไลฟ์สดเนาะ โอเคเดี๋ยววันนี้ ไม่ดีวันพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไลฟ์สดนะผมแต่คลิปนี้น่าจะลงพรุ่งนี้นะ น่าจะต้องโอเคขายตัวสุดท้ายผมไม่มีตัวสวยเลยอ่ะ อีกตัวเดียวไม่มีตัวสวยเลยนะที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีตัวสวยเลย ขอย้ำว่าไม่มีตัวสวยเลยแต่ก็น่าจะไปได้อยู่เพราะว่าเมื่อกี้ มันกระโดดแล้วแต่มันไม่เข้าอันนี้คือผลตอบรับที่ดีเพราะว่าถ้าเข้ามันจะไม่ค่อยได้อะไรมันต้องเข้าตอนไม้ใหญ่เท่านั้นนะครับผมมันไงนั่นไงนั่นไงทองมาตอนอะไรตอนนี้ จริงๆทองควรมาตอนที่ผมปรับขึ้นเป็นสิบบาทนะ โอเคตัวสุดท้ายสวยครับผมอันนี้ต้องมาสามรอบนะจริงๆแล้วแต่ก็ปรับขึ้นเลยแล้วกัน นะผมขอเล่นอยู่ที่สิบบาทแล้วกันนะครับผมอยู่ที่สามสิบไม้นะครับผมมีโอกาสอยู่รอบเดียวแต่ก็ยังไงนี่ไม้แรกก็สวยแล้วไม้แรกก็สวยเลย ไม้แรกก็กำไรอยู่นะไม้แรกก็กำไรเลยแต่ก็ ไม่ถือว่าเข้าสูตรเนี่ยถือว่าเข้าสูตรแล้วสวยงามวายแบบนี้สวยด้วยเย็ดเคเรียบร้อยครับผมแตกไปแล้วสองร้อยบาท อ่าถ้าผมเนี่ยคือแตกแล้วนะนี่คือเข้าสูตรแล้วนะ แต่ถ้าจะเล่นต่อไม้ที่เหลือต้องปล่อยครับผม ไม้ที่เหลือต้องปล่อยถ้าเกิดเพื่อนๆจะเล่นต่อโอกาสเข้าบอกเลยว่าน้อยแต่มีโอกาสแต่ก็น้อยมากนะครับผมแต่อยากจะแนะนำว่าแตกแล้วเอ่อถอนเลยดีกว่านะครับผมก็ถ้าใครไม่เล่นต่อหรือว่าพอใจในกำไรที่ได้แล้วอันนี้ผมก็ได้กำไรมาประมาณสองร้อยก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าทุนผมสามร้อยบาทนะผมแต่ผมจะเล่นต่อ นะไม่เคยพอชีวิตไม่พอหรอก <laughs> โอเคอีกสิบเจ็ดครั้งแล้วผมมาลุ้นกันว่าจะเข้าหรือเปล่าแต่ ต้องบอกตรงๆกันเลยว่าโอกาสเข้าอะน้อยแต่มีอยู่แต่น้อยโอเควายแบบเนี้ยสวยนะผมต้องมาสักสามรอบแล้วปรับเงินขึ้นเลยถ้าใครดูเป็นเนี่ยสามรอบปรับเงินขึ้นเลยโอเคส่วนแบบเนี้ยประมาณสองรอบแต่ถ้าเห็นอย่างนี้ปรับเลยก็ได้นะแต่ผมอยากแนะนำเป็นสองรอบแล้วกันแต่ถ้าปรับเลยนี่เห็นไหมปรับเลยถ้าปรับก็ขึ้นเลยอย่างเงี้ยเยดโดโดดอีกแล้วรอบนี้โอกาสเต็มล็อกสูงมากครับผมเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยมันกระโดดไปแล้วมันไม่แตกครับผมแต่มันกระโดดตอนไม้เล็กใช่ไหมแล้วเนี่ยมันกระโดดตอนไม้ใหญ่ขออังเปาแล้วกันขออังเปาแล้วกันขออังเปาไม่ได้แต่ต้องเต็มล็อกแน่นอนจังหวะนี้ต้องเต็มล็อกแน่นอนขอเป็นส้มก็ได้นะขอแค่เต็มล็อกอะไรก็ได้เลยอะไรก็ได้อะไรอะไรก็ได้โอ้โหไม่เต็มอีกเยดโด อือหือโอกาสแตกมันน้อยจังเลยอ่ะ โอ้โหหวังว่าจะกระโดดอีกทีตอนที่ผมเล่นไม้ใหญ่แล้วกัน นะผมแม่งไม่เข้าให้เลยอ่ะอันตราย เกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้วเฮ้ยเอาโดดอีกแล้วโอ้โหโดดอีกแล้วโดดดีจัดจัดรอบนี้ต้องเอาแล้วปะ รอบนี้ต้องเอาแล้วไหม รอบนี้ต้องใส่แล้วไหมรอบนี้ต้องมานะ รอบนี้ต้องมาแล้วต้องลองต้องมาแล้วทองทองทองไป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 ทองโอ้โหทองไม่ได้ เฮ้ยขอตัวอื่นโอ้โหประทัดก็ได้อะประทัดขอเต็มล็อกพอขอแค่เต็มล็อกพอผ่านไปอีกแล้วรอบนี้ต้องแตกแล้วนะโดดไปสองรอบไม่เข้าเลยนะขอเป็นถังเงินอาถังเงิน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 โอ้โหไม่มา ตัวนี้ต้องมาแล้วแหละมันนานแล้วตัวเนี้ยต้องมาอยู่ที่ตัวอะไรอังเปาอ่ะอังเปาอ่ะอังเปาไหมอังเปาไหมล่ะอังเปาไหมล่ะอังเปาไหมล่ะอังเปาอังเปาสวยงามเย็ดเคหนึ่งร้อยคูณสิบหนึ่งร้อยคูณสิบครับผมเย็ดเคโคตรสวย อือหือกำไรเดือดจัดเลยนะศูนย์สามร้อยกำไรเดือดจัดอยู่นะ โอเคผมก็ ต้องบอกก่อนนะสูตรนี้มันแตกไม่เยอะนะแต่ก็แตกได้อยู่ถือว่าแตกเยอะพอสมควรนะอันนี้ถือรอบนี้ถือว่าเยอะเลยแหละเยอะพอสมควรเลยแหละอันนี้ได้มาอีก หนึ่งพัน นะผมเท่ากับกำไรอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะเกือบ หนึ่งพันสองร้อย ก็ถือว่าเยอะนะเพราะว่าทุนเราสามร้อยแล้วก็เล่นสูตรรอบเดียวแตกเลย เดี๋ยวผมจะเล่นอีกรอบนะที่เหลือปล่อยนะต้องบอกว่าเหมือนเดิม ไม้ที่เหลือเนี่ยโอกาสแตกยากครับผมน้อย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 จริงๆแต่เมื่อกี้คือฟุกเลย นะมันแตกรอบแรกไปแล้วอันนั้นคือไม่ได้ฟุกไอ้แตกรอบแรก big win รอบแรกไม่ได้ฟุกแต่รอบสองกับฟุก นะมาดูกันว่าจะอย่างไรโอเค พอเราจบสูตรรอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เริ่มใหม่ได้เลยนะครับผมจะเป็นการเริ่มใหม่แล้วก็ต้นทุนเราจะไม่ใช่สามร้อยแล้วนะ ต้องบอกก่อนว่าต้นทุนเราไม่ใช่สามร้อยแล้วนะ ต้นทุนเราคือ หนึ่งพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้น ไม้แรกเหมือนกันโอเคหนึ่งตัวไม้แรกกับสองบาทเหมือนกันแต่ไม้ที่สองเนี่ยผมจะเล่นอยู่ที่สี่สิบบาทนะผมจะเป็นปัดลงไป หนึ่งพัน สี่เปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน นั่นก็คือสี่สิบบาท นั่นจะเป็นอ่าสามร้อยเล่นสิบบาทห้าร้อยยี่สิบบาท หนึ่งพัน เล่นสี่สิบบาท สองพัน เล่นแปดสิบบาทแล้วก็ ห้าพัน เล่นอยู่ที่สองร้อยบาทนะประมาณนี้โอเคก็ลองจดจดดูโอเคสองตัวเฮ้ยวายไม่สวยอีกแล้วอ่ะทรงวายไม่สวยโอเคสามตัวสวยวายตัวนี้สวย สวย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 ประมาณนึงอ่ะต้องมาอีกสองรอบอ่ะถึงจะดีนะถ้าใครดูเป็นแนะนำว่าให้วายตัวแบบเมื่อกี้มาสักสามรอบหรือวายที่ผมบอกว่ามันสวยสวยสวยนั้นสวยเนี่ยมาสัก สามถึงสี่ รอบนะเอามาผสมกันก็ได้แต่อยากให้เป็นตัวเดียวกันจะดีกว่าแต่ก็จะเสี่ยงตอนที่เราหาวายโอเคโอเคมาครบแล้ววายมาครบแล้วแต่อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าโอเคไม่เข้าสวยวายแบบนี้โคตรสวยแบบนี้คือปรับขึ้นได้เลยนะถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยปรับขึ้นได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปรับขึ้นเป็นสี่สิบบาทอย่างที่บอกนะผมแล้วก็กดออโต้อยู่ที่สามสิบครั้ง มาดูกันว่ารอบนี้ผมจะแตกไหมจะแตกไวหรือจะแตกช้าแต่ก็แตกใส่หน้าแล้วกันเฮ้ยอะไรครับเนี่ยพูดอะไรก็ไม่รู้โอเคอีกยี่สิบหกครั้งครับผม มาลุ้นกันว่าจะไปหรือเปล่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมถ้าไม่รอดสิ่งที่ทำมาคือศูนย์เปล่าแต่ถ้ารอดสิ่งที่ทำมาจะทวีคูณขึ้นไปนะครับผมโอเคอีกยี่สิบเอ็ดครั้ง โอเคยี่สิบครั้งครับผมขอสวยๆงามๆได้ไหมขอแตกสวยๆงามๆสวยๆงามๆโอ้โหเงียบกริบ โอ้โหโอเคอังเปามาอังเปามาซะหน่อยอังเปามาซะหน่อยได้จบเลยอังเปามาอังเปาอังเปาอังเปามาอีกแล้วอังเปาโอ้โหสี่ร้อยคูณสิบเย็ดเคโคตรสวย ก็มาดิครับ โอ้โหเอาเรื่องจัดจัด สี่ร้อยคูณสิบครับผมเย็ดเค ก็ได้อยู่นะ ก็เอาอยู่นะ โอเคสวยงามครับผมได้แล้วผม สี่พัน บาท นะสี่ร้อยคูณสิบอยู่ที่ สี่พัน บาท ก็ถือว่ากำไรวันนี้เยอะพอสมควรหากต้นทุนแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมเลิกเลยนะถ้าจะเลิกก็หยุดเลยนะผมไม่ต้องไปต่อหยุดเลยนะผมกำไรก็อยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะไม่ได้แตกหมื่นเหมือนทุกทีแต่ไม่เป็นไรแต่ประมาณนี้ก็ทำให้ดูก็พอแล้วแล้วแล้วแต่ว่าจะแตกประมาณไหนเนาะโอเคก็ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยละกันใครอยากเล่นตัวเดียวกันกับผมอะไรหรืออย่างไรหรืออยากเข้ากลุ่มนะครับผมจะอยู่ใต้คอมเมนต์เลยอยู่ในคอมเมนต์นะลองไปกดดูคอมเมนต์นะไม่ใช่ใต้คลิปอยู่ในคอมเมนต์นะครับผมโอเคก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับผม